ทุกขั้นตอนเลยนะ
กลับไปหนูก็ไปทำแป้งขนม
มันต้องบ่นอยู่แล้วคน
หนูตายบอกเออทำไมกลับมาเร็วจังบอก วันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่เต็นท์เป็นผ้าคลุมเฉย
เป็นรถน่ะที่จอดที่ในลานของแม่งพูดคำเดียวพี่รัฐไม่มี
ๆซื้อแกงมะขามอ่อนมากินอีกแล้ว
เอาไปแจกข้าววันนั้นพี่ตู้ก็ไป
เออ
พี่ตู้ไปอะไรแถวโรงเช่
ให้ตาเนกมาขาย อาทิตย์ก่อนนะ ว่าไปไหนมาเนี่ยอ๋อไปรับแจกข้าวแม่เอาทุกช็อตเลยนะ
พี่ตู้ไปที่แถวโรงเช่
เหรอ
ขอบคุณครับ
ของน้อง